สวัสดีค่ะ แซนจาก B.Friend ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิชาจาก B.Friends ค่ะ
อ่า ใช่ วันนี้ Pride for เนาะดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมเขาเรียกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ของ Boy Love Girl Love Festival นี้ตรงนี้ก็เราก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ใช่ อุ้ย ใช่ ก็จริง ๆ เป็นอะไรที่เรารอมาเนิ่นนานเนาะ วันนี้มันผ่านแล้วก็อยากจะอยากจะ celebrate ค่ะ ให้กับทุกๆคนรวมถึงแบบว่าทุกคนที่รอรอสิ่งเหล่านี้อยู่ก็อยากยินดีด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ เราจะใช้กฎหมายนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ ถึงซีรีส์ของเรานิดนึงเป็นยังไงบ้างแล้วถึงตอนไหนแล้ว
อ่า
ค่ะ ซีรีส์ B.Friends ของพวกเรานะคะ ตอนนี้มาถึง อี พี สี่ แล้วค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะแสดงเพลงของ อีพี
ใช่
สี่ กันด้วย
ใช่ ก็จริงๆต้องบอกว่าซีรีส์ของเราเนาะเป็น Music Story นะคะ ซึ่งจะดำเนินเรื่องด้วยเพลงนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่เราจะมาโชว์เพลงที่ สี่ จาก อี พี ที่ สี่ นะคะ ชื่อว่า Is This Love นะคะ
It is love
อยากให้ทุกคนรอดู performance ของเรากันด้วยค่ะ
ใครร้องคะเป็นน้อง
เป็น จริง ๆ แล้วเพลงนี้เราร้องด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็แต่ว่าวันนี้เราขน friend มาเยอะค่ะเราก็เลยจะโชว์
ใช่วันนี้คนเพลงมาเยอะ
ขนเพื่อนมาโชว์ด้วย
อ่ะมีการแบ่งเป็น unit ด้วยค่ะ
ใช่ใช่มีหลายคนเลยค่ะ วันนี้แบบสนุกสนานแน่นอน
เพลงแบบไหนคะเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เพลงสดใสค่ะ เหมาะกับฟังยามเช้ามาก
ใช่ feel good feel good ค่ะ
จริงๆเพลงนี้แซนแบบว่าตื่นขึ้นมานี่จะต้องเปิดฟังก่อนเลย
ใช่
ชอบมากๆเพลงนี้เราลองร้องให้ฟังสักนิดดีไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ลองร้องให้ฟังสักนิดนึงเผื่อทุกคนแบบว่า
ได้ค่ะ
เอ้ยอยากจะตื่นเต้นอยากจะมาดูโชว์กันมา
อ่าได้ ว่าอาการแบบนี้เป็นเธอจะเรียกว่ายังไง เมื่อเวลาหัวใจมันสั่นไหวในทุกทีที่ได้มองตาเธอทำให้โลกนี้มันหยุดไปช้าๆช่วยบอกมา ฮ่า เนี่ยการรักใช่ไหม
ประมาณนี้ค่ะ เป็น
เพลงแล้ววันนี้เรามีอะไรมาโชว์ด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ จริง ๆ มีทั้งเพลงร้องแล้วก็ อยากให้ทุกคนสนุกสนานแล้วก็เต้นไปด้วยกันด้วยค่ะ ตอนนี้มีแบบว่าโชว์ร้องแล้วก็มีโชว์เต้นที่เรียกได้ว่า
จัดเต็มมาก
จัดเต็มเหมือนกัน แล้วก็จริง ๆ แล้วเพลงที่สองของ อี พี เอ่อของซีรีส์อันนี้ก็เป็นเพลง Better Sand ซึ่งแบบ
ๆเป็นโซโล่อ่ะ
เอ่อมีการเต้นที่แบบว่า เอาเป็นเวทีลุกเลยแล้วกัน แล้วก็มี challenge ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคน แบบว่าติดตาม challenge ด้วยใน TikTok นะคะ
เชิญชวนแฟนๆให้มา challenge เพลงได้
อ่าได้ค่ะ ตอนนี้เพลงก็ฝากเพลง Better Sand นะคะ จาก อี พี ที่สองนะคะ มี challenge ใน TikTok นะคะ ถ้าง่ายๆ น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ รวมถึง อี พี ที่สามนะคะ เป็นเพลง More Than Friends อันนี้ติด top เออไม่ใช่ติดชาร์ตของ Mellow ด้วยนะคะ
ติดชาร์ต
อยากให้ทุกคนไปขอเพลงนี้กับคลื่นวิทยุกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพลงเดี่ยวของชิชาที่เตรียมกำลังจะปล่อยแล้วนะคะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ ก็มีเพลงอีกมากมายเลย ตอนนี้เพิ่ง อี พี ที่สี่เรามีถึง แปด เพลงนะคะ อีก สี่ เพลงจะเป็นเพลงยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามกันเยอะๆค่ะ
สามารถติดตามได้ที่ไหนเวลาไหนคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ สามารถดู B.Friend นะคะ ได้ที่ Mellow Pop Platform เลยค่ะ ทุกวันพฤหัสเวลาหกโมงครึ่งขอฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ รวมถึงข่าวสารต่างๆจาก B.Friend นะคะ ว่าเราจะมีไปโชว์ที่ไหน มีขายอะไร อย่างเช่นวันนี้เรามาขายเสื้อกันด้วยนะคะ ก็ก็เข้าไปติดตามได้ที่โซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะคะ search ว่า B.Friend th ค่ะ ขอบคุณค่ะ
On the way with me. Tonight.